โอเคครับเป็นคลิปตัดนะอันนี้ มีที่วางโทรศัพท์ด้วยนะ นี่ผมเชื่อมบลูทูธละ เปิดเพลงอะไรเดี๋ยว สุดจริง โอเคครับ ผมให้คะแนนเลยแล้วนะครับ โอ้โห แบบ ราคาเต็มแล้ว เป็น สองพัน กว่าบาทนะ สองพันเก้าร้อย นี่แหละ แต่เขามาขายผม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ ซื้อจาก Tiktok นะครับ ใครที่สนใจผมให้ลิงก์ไว้นะครับ เอ้ย มันไม่รู้จะติอะไรวะ แม่งดีไปทุกอย่างแล้ววะ วัสดุอ่ะ มาดูจับผิดแล้ววัสดุกัน พลาสติกอ่ะ อันนี้พลาสติกนะ พลาสติกเคลือบเงาเว้ย มันเลยดูเหมือนเหล็ก ไม่ใช่เหล็กหรอก ผมว่า เนี่ย ไม่ใช่เหล็ก เหล็กไม่ใช่เสียงแบบนี้ มีที่วางโทรศัพท์ด้วยเวลาเขาร้องคาราโอเกะ นี่ก็พลาสติกนะครับ อันนี้น่าจะไม้ผมว่า เสียงมันเป็นไม้เลยว่ะ เนาะ เป็นไม้แบบไม้วินเทจเลย คือเหล็กบางอย่าง บางอย่างก็เป็นพลาสติกนะ อันนี้ก็พลาสติก พลาสติกหลายส่วนอยู่อ่ะ อืม คือผมว่าไม่น่าทำตกได้หรอก ถ้าทำตกนี่ต้องมีอะไรแตกอ่ะ เพราะมันเป็นพลาสติกหลายอย่างมากเลย อันนี้ก็ไม้ นี่ก็พลาสติก นี่ก็พลาสติก พลาสติกหลายอย่างอ่ะ อืม ก็สมราคามันนะครับ ถ้าคุณซื้อ Marshall คุณจะได้เหล็กทั้งอันเลย <laughs> ใครไม่มีตังค์ซื้อ Marshall ก็ซื้ออันนี้ไปก่อนนะ มาเซล มาเซล มาโซ <laughs> มาริโอ ไอ้เหี้ย กูอ่านเป็นมาริโอเด้อ เออนะ ยี่ห้อนี้นะ ยุด <laughs> ยี่ห้อมาริโอนะครับ นะครับ หรืออ่านแบบชื่อจริงๆ เหมือนเป็นภาษาจีนหรือภาษาสเปนไม่รู้นะ อ่านว่าเมยคิวนูโอนะ โอ้ไอ้เหี้ย แม่งอ่านยากชิบหาย ถ้าอ่านแบบอินเตอร์หน่อยก็เมอีคิวนิโอนะครับ โอ้ นะครับ ไม่ใช่ละ ลูกเล่นไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่แบบเปิดแล้วมีเบสให้คุณได้ยินแหละ กำลังขับ ยี่สิบ วัตต์เลยนะครับ นะ เขาเขียนไว้ เห็นไหม เป็น สิบ วัตต์คูณสองนั่นเองนะครับ นะครับ แม่ง ยี่สิบ ยี่สิบ วัตต์อะ โดยรวมคือ ยี่สิบ วัตต์ ไอ้เหี้ย ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ ยี่สิบ วัตต์ ไอ้สัส ไม่มีใครเขาทำได้แล้วล่ะ ไอ้เหี้ย กูไม่แปลกใจเลยทำไมได้อันดับหนึ่งอะ โอ้โห ไม่รู้จะด่าอะไรอะ คือผมพอใจแล้วแม่ง เปิด ผมเปิดเพลงที่แบบทดสอบเบสเลยนะเมื่อกี้ เบสมาตึกๆเลยอะ เพลงแม้ว่านี่มันทดสอบเบสแบบทุกลำโพงได้เลยนะ ลำโพงไหนที่ไม่มีเบสจะเห็นได้ชัดเลยนะ ไอ้พวกลำโพงสองร้อยเนี่ยคือแบบ <laughs> แทบจะไปทุกแทบไปแทบทุกตัวเลย เจอเพลงแม้ว่าไปนะ เพลงแม้ว่า ถ้าเปิดเพลงแม้ว่าแล้วมันมีเบส เพลงอื่นก็เปิดได้อะ ไม่ต้องกังวลเลยครับนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดซับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็มารีวิวกันแบบชิลๆ เอ้ย มารีวิวกันแบบเพียวๆเลยนะ ไม่ได้หน้าม้าอะไรทั้งนั้น คือเสียงมันดีจริง ผมฟังด้วยหูเปล่าผม ผมมันเบสมันนุ่มจริงว่ะ เบสลึกเลยอ่ะ ค่อนข้างลึกแล้วนุ่มเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องแบบรายละเอียดดนตรีคืออาจจะเก็บได้ไม่ละเอียดเท่าพวก Marshall เท่าไหร่นะครับ นะครับ เสียงนี่ผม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 แบบวัดได้เลยวัดกับ เจ บี แอล ได้เลย เสียงประมาณ เจ บี แอล เลยเออแต่ยังเทียบ Marshall ไม่ได้ท่านเองโอ้โหแต่ราคานี้คือ ถ้าเทียบกับราคาอื่นอ่ะเอ้ยราคาเนี้ยถ้าเทียบรุ่นอื่นอ่ะโอ้ไม่มีไม่มีใครสู้รุ่นนี้ได้แล้วล่ะผมว่า เออก็เป็นที่หนึ่งได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ กับรุ่นนี้นะครับเหมยคิวนิโอนะครับ หรือ เอ็ม เอ็น สองร้อย ที่เขาเรียกกัน โอเคครับสำหรับผม Nell Foot Sell Froy ขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะลาแค่นี้ก่อนแล้วนะครับ ก็เต็มสิบผมให้สิบเลยกัน เออ ให้คะแนนนะ ความคุ้มค่าสิบแน่นอนนะนะ ไม่มีอะไรเสียหายครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ จบแค่นี้นะ สวัสดีครับที่มารับชม